ทุกคนเราได้ยินเสียงรถไฟ รถไฟมา อ้าวอยู่ไหน ได้ยินไหมทุกคน เอ๊ะอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย นู่นไง รถไฟมาแล้ว จึกกระจักกระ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 จึกกระจักรถไฟร้องยังไงกาย <laughs> มาแล้ว
ไปอีก
เอ้ารถไฟไปแล้ว
แต่เขาก็มาอีกอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค ตกใจหมดเลย รถไฟไปแล้วนู่นน่ะ เราอดไปเลย ทำไงดี ทำไงดี เดี๋ยวเขาก็มาใช่ไหม
ถ้าเด็กๆเข้าไปแล้วถือยาวิ่งอ่ะมันจะวิ่งตามด้วย
โอ้เหรอ เขาให้เข้าไปไหมคะ เขาให้เข้าไหมคะ อ๋อ ให้เข้าได้ใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆพอแล้วแกะกินแล้วมาล้างมือต่อ
ฮัลโหล
เดี๋ยว
อ้าวพ่อมาแล้วลูก
ล้างมือเร็ว
อ๋อ ต้องรอให้เปิดก่อนเนาะ
ล้างมือเกลี้ยง
โอ้ โห ขึ้นไปบนนี้เลยเหรอ
โอ้น่า
สุดยอดเลยอ่ะ โอ้ พี่เก่งจังเลย โอ้โห โอ้หิวหิวหิว หิวแล้วนะ ฉันหิวมือเธอจังเลย ไหนคะ ขอดูหน่อย เปิดมีอะไรบ้างคะในนี้ มีอะไร มีกิจกรรมอะไรให้พวกเราไปเล่นบ้าง โอ้ มีรถไฟ มีให้อาหารแกะ แล้วมีอะไรอีกคะ บ้านลม อ๋อ ป้อนนม อ๋อ มีป้อนนมด้วยนะคะ แล้วก็
ปลา
มีเนาะ อันนี้อะไรนั่งทำอะไรคะ
ป้านมปลา
อ๋อ ให้สปาเท้า แล้วก็มี นี่ที่เราไปดูเมื่อกี้เนาะ
ปลา
แล้วก็มี อ๋อ ยิงธนู
นู่นนู่น
อ๋อ อันนี้แทมเบอรีน
ที่ให้หาดปลาอยู่นู่น
อันนี้ขี่รถเนาะ โอเค เดี๋ยวเรารอ
นู่น นู่นที่ให้
รอให้เปิดก่อน โอเค เดี๋ยวเราไปตรงโน้น ชืบตาแดน เราจะไปไหนกันคะ วันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปขึ้นรถไฟ
อ๋อ ขึ้นรถไฟ รถไฟที่ไหนคะ นิวแลนด์ใช่ไหมคะ สวนผึ้ง อ่า เดี๋ยวเราดูไปดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรให้เราดูบ้าง ถึงแล้วค่ะ นี่ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็พาเด็กๆมาที่นิวแลนด์นะ แต่ว่ามาเร็วเกินไปยังไม่เปิด <laughs> รถไฟยังไม่เปิดนะคะ เดี๋ยวเราเรานั่งรอก่อนค่ะ นั่งรอรถไฟก่อน นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ รถไฟขบวนนี้นะคะ พาพวกเรานะคะ ไปชมบรรยากาศรอบๆนิวแลนด์นะคะ อ่า เอเอายืน จะไปขึ้นรถไฟกันนะ เอายืน โอเค
จะให้ปลาให้อาหารปลาป่ะ
อาหารปลาช่อนอเมซอนอยู่ด้านนอกค่ะ
ร้อย อ๋อต้องไปซื้อตรงนู้นเอาต่างหากอันนี้คือซื้อได้แค่พวกเลี้ยงแกะ
อ่าเดี๋ยวซื้อตั๋วก่อนนะเด็กๆใจเย็นๆนะคะ ตื่นเต้นระดับสิบมากๆเลย อ่ารถไฟมาแล้ว รถไฟมาแล้วค่ะทุกคน นี่ โอ้โห จะไปไหนกันคะ
พ่อพ่อมาแล้ว
นั่งรถไฟไปไหนคะ นั่งรถไฟกลับบ้านดีไหมโอ้นั่งรถไฟกลับบ้านเลยเหรอ
เอารถไฟแม่ก่อนเลยนะเรา
อืม เอ๊ มาแล้ว อาจึกกระจักกระจึกกระจักกระจึกกระจักโอ้โห เทียบท่าเรียบร้อย เอาตรงไหนดีคะ
นั่ง
สสกายนั่งตรงนี้เหรอคะ
นั่งก่อนค่ะเดี๋ยวรอแม่ก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมรออีกสองคน
โอเค
รอได้แป๊บนึง นะครับเนี่ย
ไปแล้วนะครับเด็กๆไปแล้วนะบ๊ายบายหน่อย
ปี
ฮัลโหล วู้
ไหนชอบไหม
ไกด์มองแม่หน่อยเร็วบ๊ายบายหน่อย กึกกระจักกระจึกกระจักกระจึกกระจักกระจึกกระจัก อ้าว
อ๋อเขาเลี้ยงแกะฝั่งนี้
อ๋อ อ่าอ่าอ่าลง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไป
อ๋อ ไปเลี้ยงแกะก่อนค่ะ แล้วก็ก็มาขึ้นรถไฟกลับเหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ ไปเลี้ยงแกะก่อนค่ะ ไปเลย เดิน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  อ่าปลามาแล้วปลามาแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว หิวจังเลย นั่งลงถี่นั่งลงถี่ <laughs> ไม่เทไม่เทไม่เท ว้าว โอ้หิวหิวหิว ปลาตัวใหญ่มาก
เฮ้ยถุงขึ้นมากายขยะข้างหลัง เอาไปทิ้งถังขยะค่ะ
ร้องยังไงอ่ะร้องไงอ่ะเอาหิวหิวหิว หิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว อุ้ยทำดีๆค่ะ แหวะไม่อร่อยเลยของกายไม่อร่อยเลยแหวะเขาบอกอย่างเงี้ยแหวะ หิวจังเลย เฮ้ยตัวเล็กมากๆเลยเหรอ เบะ โอ้ อันนี้ปลาอะไรคะ ปลาช่อนอเมซอน อุ้ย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 มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงไหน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 
แบบน่ะ
อุ้ยทำไมไม่เห็นเลยอ่ะ
นู่นน่ะมันอยู่นู่นน่ะมันอยู่นู่น
อุ้ยอุ้ยตัวใหญ่ไหมตัวอุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่จริงๆ
อุ้ย
อุ้ยใหญ่จริงๆนะเนี่ย
มันมีตอนด้วย
ไหนไหนไหน
นู่นน่ะมันอยู่นู่น ตัวโคตร
เราไปดูข้างบนสินู่น ป๋าบอกให้ไปดูข้างบน ไปดูสิ โอ้ ตื่นเต้นกันใหญ่เลยนะคะทุกคน เป็นไงเป็นไง
เยอะแล้ว
ใหญ่ไหมใหญ่ไหม โอ้ ทุกคน
ไม่ไปตรงนู้นหรอก เดินไปดูไกลๆ
ระวังเนาะ ตัวมันเริ่มเลย
เห็นเนี่ยมายืนตรงนี้ก็เห็นแล้วกาย
กัดใช่ไหม กัดมือปะ
กัดออกอย่ามาเหยียบลงไปทำไมอ่ะดูเฉยๆมันกระโดดงับกล้อง
จริงเหรอ
ไหนเห็นเปล่า
ตัวใหญ่มากค่ะทุกคน
ปลาช่อนเมซอน
ปลาช่อนอเมซอนนะคะ
ปลา
อ่าล้างเท้าก่อนค่ะ ล้างเท้าก่อนนะคะ โอเคฆ่าเชื้อโรคก่อนค่ะ อุ้ยพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังไปเข้าไปเลย ชูสูงสูงนะต้องชูสูงสูงนะคะ เอาเดินเดินเดิน อุ้ย ไปสิไปหาพ่อเลย ไกด์ไปหาพ่อสิ ฮัลโหล <laughs> ไกด์ถืออันเดียว <laughs> มีความตื่นเต้นนะคะ ไกด์วิ่งเลยไกด์ถือแล้วก็วิ่งเลย อ่า ไกด์ฮัลโหล อ้า <laughs> ไปหาพ่อนั่นน่ะ กลัวทำไมอะคะไม่กลัวสิคะ กำลังหิวเลย วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเลย รับไกด์รับเลยเร็วเร็วรับสิ เขาไม่ทำอะไรเราค่ะ แบบพ่อเนี่ยแบบพ่อเนี่ย อ่ะ เท้าสูงสูงนะเท้าสูง รูปเลยจับได้เขาไม่ทำอะไรเรา ไปสิน่ารักดี
สุดอ่ะ
น่ารักดี จับได้
เรื่องมันมาไล่กายแล้ว มันเล่นกับพ่อแล้ว
กลัวนะคะ เด็กๆกลัวอะไรไม่รู้ อ้าวถือ
มันเล่นกับพ่ออยู่แล้วถือดิไม่กัดหรอกถือเลย
มันไม่กัดค่ะ
กัดก้าน
อ่า นั่นแหละค่ะ อ่ะ ลองดู ลองดู อ่า นั่นแหละ ถือไว้สิ
เออแล้วยืดให้มันมันไม่กัดแล้วเอายืดให้มัน
ยื่นยื่นเลย <laughs> ไม่กลัวเขาไม่ทำอะไรเนี่ย แบบกายเห็นไหมดูกายน่ะน่ะ กายเก่งแล้ว โอ้ เก่ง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  เอาโยนทำไมอะคะ
ตัวเล็ก
ตัวเล็ก ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
อ่ะหยิบหยิบหยิบสิ กิน อ่ะ ให้เขากิน โอเค <laughs> โดนลุมนะคะ ป๊าป๊าโดนลุม
กัดรอมันอยู่กับพ่อได้ยืดให้มันยืดให้มัน
<laughs> ไหนบอกจะให้อาหาร
มาดิมันไม่กัดมาจับดิ
หิวนม หิวนม นิ่มไหม นิ่มไหม
มาข้างหลังนี่ข้างหลังพ่อนี่มาข้างหลังพ่อ
จับไม่ได้วิ่งอ่ะ
ก็มาใกล้ๆมันมันวิ่งหนีอ่ะ ใครจะมาจับตัวแม่
อ่าอ่าเดี๋ยวจะจับให้ดูนะ จับแกะให้ดูนะคะ
จับ
นิ่มนิ่ม
จับได้แล้วมันไม่
ฮัลโหล
จับเลยไกด์จับหัวมันตัวเล็กอ่ะ
ไก่ แม่ แม่เปล่า เรียกแม่เปล่า โอ้ จะไปขึ้นรถไฟอีกแล้วครับ อันนี้เราก็จอดให้อาหารแกะนะคะ แล้วก็ให้อาหารปลาเรียบร้อยนะคะ รถไฟจะออกแล้วนะ อ้าว มานั่งด้วยกัน
กายนั่งตรงไหนอ่ะ
โอ้ จับดีๆนะครับ จะไปแล้วนะครับ
จับไกด์นั่งไหนเร็ว
กายมานั่งเร็ว
นั่งเลยครอบเลยเออ
คอมนะคอม โอเค ไปเร็ว
ชอบไหม อ๋อนะรอบเดียวนะ
อู้รถออกแล้วนะครับตอนนี้ กระจิกกระจักกระจิกกระจักกระจิกกระจัก ชอบชอบชอบ ฮัลโหล เป็นยังไงบ้างคะ ตื่นเต้นไหม สนุกมากๆเลย อ่า ดู นั่งรถไฟชมบรรยากาศหน่อย นิวแลนด์
บอกว่าเราจะไปกลางเต็นท์เนี่ย
อะไรนะคะ
ว่าจะไปกลางเต็นท์
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์นอนกันนะคะ ที่ต้นน้ำ ต้นน้ำโฮมสเตย์
ก็หรอ
ยังไม่ถึงค่ะ อันนี้เรามาแวะ แวะนั่งรถไฟเล่นแล้วก็ ให้อาหารแกะ เดี๋ยวเราจะไปที่พักเรา ไปกางเต็นท์นอนกันหน่อย ชมบรรยากาศหนาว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 ที่สวนผึ้ง โอ้ อ้าว มีคนนอนหลับ โอ้โห สกายนอนหลับนะครับ นอนหลับบนรถไฟกันเลยนะคะ ง่วงนอนแล้วเหรอ อ่ะง่วงนอนนอนเลยค่ะ <laughs> เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวตก เดี๋ยวตก นั่งดีๆ นั่งดีๆ โอ้ นี่นี่รถไฟ รถไฟ นิวแลนด์นะ นี่เลย มีอะไรให้เล่นมั่ง มีเลี้ยงแกะ มียิงธนู มีเล่นปืน มีรถไฟ มีสปา สปาเท้า มีขับรถด้วย โอ้โห เยอะแยะมากมายเลย อ๋อ อันนี้มีที่ขับรถด้วย อยากเล่นเหรอคะ?
มีความสนใจเล่นรถอันนี้ <laughs> เดี๋ยวรอพ่อก่อนค่ะรอพ่อก่อนนะคะ สวัสดีครับ อ้าว ถึงชานชาลาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ นั่งรถไฟชมบรรยากาศรอบๆนิวแลนด์เป็นยังไงบ้างคะ สนุกมากเลย กายอยากขับรถนะคะ เดี๋ยวไปบอกพ่อนะคะ ว่ากายอยากขับรถนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอให้ให้รถจอดก่อนนะคะ อย่าพึ่งนะคะ ใจเย็นๆนะคะ โอเค ถึงเรียบร้อยแล้ว อ่า เป็นยังไงบ้างคะ สนุกดี ไหนโอ้โห แงบ แงบโอ้โห แชปเวอร์เลย อันนี้ไอติมรสอะไรเนี่ย รสส้มใช่ไหม ไปไหน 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 อ๋อ นั่งกินไอติม โอเค
K.